จับแค่นี้พอนะนี่
หอมทั้งเนื้อทั้งเนย นี่ให้ดู ยืดมากยืดถึงไหน
เอาเฮ้ย ไก่ทอดผมเอามาหมดถาดเลยนะ นี่อ้าวลงได้แค่นี้
เนื้อก็มีเบคอนก็มียิ่งเทลงไปประมาณสิบถาดแล้วคนโดยทางนู้นแล้ว
นี่คอนโด เนื้อติดมันนะครับ
อืม กินในร้านจำฮะเราให้ดูน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขา อันนี้ไปเปลี่ยนเป็นถ้วยน้ำซุปมาเลยนะครับต้องบอกกันว่าข้นข้าง ข้นข้างมาก นี่ฮะไปฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านเนื้อนัวบุฟเฟ่หมูกระทะนะฮะราคาแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะฮะเป็นปิ้งย่างกระทะร้อนนะคือร้านนี้เปิดตั้งแต่สามโมงถึงสามโมงครึ่งเรามาล่อกันตั้งแต่บ่ายสามเลยฮะไอ้แขกคนอื่นไม่ต้องกินไปเลยเอาให้ยับฮะ รอเล่นฮะที่ร้านเขาเชิญมากินครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายอาหารข้างในกันเลยดีกว่าฮะว่ามีอะไรบ้างต้องบอกว่าที่เนี่ยมีเยอะมากๆนี่นะฮะก็คือรายอาหารในร้านเขานะฮะมีทั้งสองฝั่งเลยทางนี้เป็นของให้คีบเดี๋ยวค่อยๆไล่ดูไปส่วนทางนี้นะทีเด็ดเป็นตู้ฮะตามที่ร้านเลยแค่ร้อยเก้าสิบเก้าร้านนี้มีเนื้อให้เลือกถึงห้าชนิดเลยนะฮะนี่
ครับผมนี่
นี่นะฮะเนื้อออสเตรเลียนะฮะโอ้ย
โอ้โหมันอย่างนี้นี่ร้อยเก้าเก้านี่หายากนะเนื้อสามชั้น
ใช่ครับได้เนื้อออสเตรเลียด้วยอันนี้เนื้ออะไรครับบ้าน
เสือร้องไห้นะวันนี้นี่
อ่าอันต่อไปเนื้อสันคอครับโอ้โหเนื้อสันคออ่าเนื้อสันคอเยอะมาก
นี่สันคอแป๊บนึงให้เห็นชัดๆนี่อ๋อ หัวผมบังแสงครับ
ครับผมแล้วก็นี่เนื้อพริกไทยดำนะฮะอยู่ด้านล่าง
อ่าเนื้อพริกไทยดำ
ครับผมเนื้อใบพาย
อุ้ยใบพายน่ากินมากฮะร้อยเก้าเก้าครับ
ใบพายก็มีฮะ ทางนู้นฮะเนื้อลิปอายคือปกติไปกินบุฟเฟ่นี่หลายร้อยอันนี้มีเนื้อให้ครบเลย
นี่ครับป้อง
แล้วก็ครับผม
เขามีทีเด็ดอีกฮะนี่นะครับผ้าคีริ้วนะครับหลายร้านไม่มีนะครับ
เขาเรียกว่าสบายเนื้อครับ
สบายเนื้อ
ครับผมนี่
อ่า
ไอ้นี่ย่างกรึบกรอบกรอบครับ
ครับผม
อ่านี่เดี๋ยวดูตู้หมูอีกทีนึงตู้หมูครับลากผมไปไกลเลยนี่ทางนี้จะมีหมูเยอะมากนี่มีทั้งเบคอน
อ่าป้องหยิบมาเออเบคอน
เห็นป่ะคือเบคอนนี้เนี่ยเป็นเบคอนแท้ๆเลยไม่ใช่แบบพวกสามชั้นสดเราเรียกเบคอนนะเราก็จะมี
อ่าเอ้ย ร้อยเก้าเก้านี่คือแบบเดือดเลยนะ
อ่า คือเบคอนปกติเราไปซื้อกินอะโลนึงหลายร้อย
ใช่ครับ
เราก็มีสามชั้นธรรมดาด้วย
อ่าเผื่อบางคนชอบสามชั้นมากกว่าเบคอน
อ่าใช่ครับแล้วที่เหลือกุ้งสดซีฟู้ดทะเลอะไรมีหมดมีตักอยู่ทางฝั่งนู้นนะฮะ
นี่
เขาปิดอย่างดีรัดกุมมาก แล้วก็ ที่สำคัญอันนี้ที่เด็ดสำหรับเด็กอ้วนอย่างพวกเรานะฮะ
ระหว่างรอย่างใช่ไหม
มี ใช่ครับไก่ทอดอันนี้ของโปรดคุณเลยนี่มัน
ปรับแสงว่าไหมครับ นี่ใช่ครับไก่ทอดอุ้ยไก่ทอดอุ้ยไก่ทอดน่ากินมาก
ของ น่ากินมากใช่ไหม
อืม
แล้วก็นี่ข้าวผัด
ข้าวผัด
ข้าวผัดนี่
เรียกว่าไม่ต้องรอย่าง
ผมบอกเลยใช่ฮะ
จริงๆผมกินไก่ทอดก็คุ้มแล้วนะครับร้อยเก้าเก้าเนี่ย
ใช่ครับแล้วของทานเล่นก็มีเยอะมากนักเก็ตไส้กงไส้กรอกอันนู้นไก่ปงไก่ป๊อป
นักเก็ต ไส้กรอก นี่อันนี้ก็ที
โอเคครับงั้นต่อไปเดี๋ยวไปดูหน้าตาบนโต๊ะกันเลยฮะไปลุยปึ๊บนี่นะฮะตักมาเต็มโต๊ะอย่างนี้เรียกว่าแทบจะลกตู้เย็นยามเลยนะฮะ อื้อหือ
จัดเต็มมานี่ไก่ทอดผมเอามาหมดถาดเลยนะ
อื้อหือไก่ทอดก็น่ากิน
นี่ เอ้ยไก่ทอดคือ the best เอาจริงๆมาร้อยเก้าเก้าผมกินไก่ทอดคุ้มแล้วแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลงเนื้อก่อนก่อนอื่นนะครับลงเนยนะครับนี่
นี่ขั้นแรกลงเลยอ
เนยตักได้ไม่อั้นนะครับ
ื
ลากไปเลยนี่วนวน
ม อืมนี่เขามีให้สองเตานะฮะมีทั้งเตาชาบูอย่างนี้แล้วก็เตาเนย
อ่า ใช่นี่นี่เนยเนย
เตาย่างเตากระทะ
เนยปุ๊บเสร็จปุ๊บนี่เลย
อืม
เนื้อที่ผมชอบที่สุดคือนี้นะครับนี่ เนื้อออสเตรเลียนะครับแต่จริงผมเรียกว่าเนื้อ brisket นะครับนี่ลงไปเลย
อืม
นี่ลงให้เต็มกระทะเลยเดี๋ยวขออีกสองแผ่นนะครับ
นี่ ระหว่างรอเนื้อย่างนะฮะ กินไก่ทอด
ไก่ทอดคือดีมาก อืม อืม
อืม ตักมาเยอะมากทางนี้ก็มีนักก้งนังเก็ต
หมดหมดแต่พี่เจ้าของร้านบอกทำไมไม่ยกถาดมาเลย <laughs> เนี่ยฮะ อืม อืม
อืม
อืม
เนื้อก็เริ่มได้แล้ว
นี่นี่ จับแค่นี้พอนะนี่
หอมทั้งเนื้อทั้งเนย
อ่าเพราะว่านี่โอ้โหมันแบบนี่น้ำจิ้มเขาผมบอกให้ พริกกระเทียมคือมีให้ตักไม่อั้นนะมีน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ด คือดีมากนี่
อืม
เนื้อติดมันนะครับ กินแบบยังไม่สุกดีแต่ว่าหอมเนื้อหอมเนยมาก
อืม
นี่ไปเลยต่อเนื่อง อืม ดีมากน้ำจิ้มเขาเป็นเนื้อเลย
มาดูนะว่ากินเนื้อหมดกี่คอนโดนะฮะวันนี้
ยังไม่หยุดกับเนื้อติดมันนะครับ
ยิ่งเทลงไปประมาณสิบถาดแล้วคอนโดทางนู้นแล้ว
นี่คอนโด
เทไปหมดเลยนะทีเดียว นี่โอ้โหน่ากินมากหอมทั้งเนยทั้งเนื้อนะฮะ นี่จิ้มน้ำจิ้มลงไปเนื้อออสเตรเลียติดมันไปครับ
ผมต้องว่าเนื้อจริงๆมันเป็นเนื้อชูโรงของเขาเลยนะป้อง
อืม
นี่นี่เพราะว่าปกติแบบเนื้อแบบนี้โลนึงก็ห้าร้อยตามร้านบุฟเฟ่ที่บอกเป็นเนื้อ brisket เนื้อร้านแพงๆครับคือเนื้ออย่างนี้เลยนะติดมันอย่างนี้เลย
อืมผมต่อนะ
ไปโอ้ย <laughs> เหนื่อยผมด้วย
คุณ ได้ครับได้
ไปครับ โอ้ย โอ้ยกุ้งกุ้งมาครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับอือหือ นี่ฮะกุ้งเขามาโชว์ด้วยเดี๋ยวอันนี้เราไป่ย่างชีส
เน
มันมากร้านนี้ เชิญต่อไปเนื้อ
อันนี้ทั้งคอนโดเลยเป็นเนื้อริบอายนะครับนี่ บางๆย่างก็ดีชาบูก็เด็ดนะครับนี่มีหม้อชาบูด้วย จุ่มงี้หนึ่งสองสามสี่ห้าสุกแล้วนี่
เฉียบขาดมากสุกไม่สุกคุณก็กินครับ
เฮ้ย
เป็นไงฮะ
ละลายในปากครับนุ่มมากที่สำคัญน้ำซุปเขาแบบ น้ำซุปเขาหอมอ่ะมันแบบ
ดีไหม อืม
ต้มยำต้มยำอ่ะ
อืม
หอมข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่แกวงแกวง
อ๋อเขามีเครื่องต้มยำด้วย
อ่าตามพี่พ่อ
อืม
ต่อเนื่องต่อเนื่องอ่ะเดี๋ยวลองเอาเนื้อลิปอายย่างบ้างนะครับ
อ่า
ไหนๆก็นานๆแล้ว เออ
นี่ไงร้านเขาจะมีสองเตาแบบนี้แต่ว่าต้องมาห้าคนนะถึงได้สองเตา
กินยังไงให้ร้านจำ
กี่ถาดแล้วครับ
เฮ้ย
ต่อเนื่อง
พเนินเพื่อนทึก
อื้อหือ
นี่นี่
ผม
อ่ะตอนไว้นี่ก่อน
ถ่ายแทบไม่ทัน
นี่นี่ ลงทีเดียวสิบถาด
อื้อหือเอาให้เต็มกระทะ
ใช่
อืม
ต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้คือร้านเขาท้าทายท้าดวลมาเองปกติผมจะไม่ทำลายร้านบุฟเฟ่ต์นะแต่ถ้าเกิดเป็นการท้าเรา ซีเรียส
โหยกมาแทบจะเข็นตู้เย็นนะฮะ
เขาบอกเจ้าของร้านบอกอุ้ยเข็นตู้เย็นเลยก็ได้ ของทอดร้านนี้ก็เด็ดนะครับ
ตอนแรกตักมาประมาณครึ่งถาดนะฮะกินจนเหลือสี่อันแล้วระหว่างรอย่างเนื้ออืมถูกเนื้อ
สามคำสามชิ้นคำเดียว
อืมไม่ดีฮะเดี๋ยวโดนว่าว่ากินไม่เรียบร้อยแต่ผมกินทีเดียวสามชิ้น
ยัดครับ ไปครับ
อือหือ
เอา
อือหือ
ให้ผมให้เอาดูไส้ชิ้นสุดท้าย
อืม
มา ไปครับ
อือ
ลงไปหนึ่งคอนโดนะครับนี่
น่ากินมาก คนดูไม่หิวให้เตะ
นี่ ม้วนนี้เลยขออนุญาตนะครับเป็นเนื้อนะครับ
อืมเนื้อย่างเนยหอมหอม
มีกึ่งตุกกึ่งดิบ นี่จิ้มน้ำจิ้ม
อืม ยัดไม่พอถ้วยนะฮะ
โอ้ สุดมากครับนี่นี่ต่อไปคำหนึ่งนี่ เกือบหมดกระทะนะครับที่เหลือผมจะเหลือไว้โป้งนะครับ
ครับผมสิบคอนโดคุณกินหมดทีเดียวก็ แม่ครัวตีหัวแล้วฮะ
จริงๆสองคำผมยังทำได้นะครับ นี่จิ้ม น้ำจิ้มเขาแซ่บด้วยอีกอย่างหนึ่งขอให้หายร้อนไวๆ
อืม
สุดมาก
ต่อไปทางสันคอนะฮะเมื่อกี้ที่ปั้นกินไปเป็นใบพายนะฮะนี่อันนี้เราก็ลงแผ่นละสองชิ้นคือสันคอมัน
ทำไมคุณไม่คีบลงดีๆครับ
ผมใจร้อนนะอ่ะเดี๋ยวผมขี้ไปดูก็ได้นี่สันคอของเขาโอ้โห
อ่าเน่เน่
อ๋ออันนี้เสือร้องไห้
อ๋อตอนนี้เสือร้องไห้อ่าผมก็ว่าในสันคอนี่
นี่ครับไปครับ
เจ้าของร้านเขาต้องเดินมาบอกเลยนะครับ
ครับผมนี่ฮะเนื้อเสือร้องไห้ให้ดูชัดๆมีทั้งมันทั้งเนื้อ อื้อหือไปใส่ลงไป ใส่ลงไป อืม
อ้าว
โกยฮะโกยโกย ล้นกระทะนะฮะแต่ผมจะใส่ให้หมดฮะ ไม่ทันใจไปฮะ นี่
ผัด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 นะครับ
กินบุกกินให้ร้านจำนะฮะเสือร้องไห้นะฮะย่างหอมๆนะฮะเริ่มไปที่แล้วโอ้โห พอย่างแล้วมันละลาย
เทียบเทียบคำกับหน้าคุณให้ดูหน่อย
อะไรนะ
เทียบคำคำไหนกับหน้าคุณให้ดูหน่อย
นี่ฮะ กินในร้านจำฮะเราจะให้ดูน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขา อันนี้ไปเปลี่ยนเป็นถ้วยน้ำซุปมาเลยนะต้องบอกกันว่าข้นคัก ข้นข้างมาก นี่ฮะไปฮะ
เป็นไงครับ
อือหือ ดีมากจริง
คือผมดู ดูจากลายมันแล้วโอ้ยหมดปากอ่ะ
ดีจริง
อ่าหมดเลยหมดเลยเดี๋ยวผมลงใหม่
ดีจริง ได้ครับได้ขอบคุณครับนี่เอาทีเดียวกินทีเดียวห้าถาดเผื่อลองให้จิ้มซีฟู้ดนะฮะ
เปิดสามโมงถึงสามทุ่มใช่ไหมครับ สามทุ่มกลับครับ
เอายาวๆฮะ
ไปครับ
ถึงคิวของเบคอนนะฮะ
นี่นะครับ
เอา
เบคอนนะครับนี่
อ
ที่นี่นะอย่างที่บอกตอนต้นคลิปนะเป็นเบคอนแท้นะไม่ใช่สามชั้นนะครับนี่
ืม
เบคอนลมควันแท้เลยนี่
มันปุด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 
นี่ ร้อยเก้าเก้าคิดดู
อื
คุ้มมากฮะนี่
ม
อ้าวลงได้แค่นี้
เนื้อก็มีเบคอนก็มี เต็มแล้ว
นี่ครับ หอมมาก
เริ่มเกรียมเกียมแล้ว
เบคอนนะครับนี่กลับด้านทีนึงก่อนนี่ ด้วยความที่เป็นเบคอนสุกง่ายกว่าสามชั้นนะครับนี่
อ๋อมันแห้งนะ
ใช่มันแห้งมาแล้วนี่หอมมาก
อืม
ขอลองนะครับทีละชิ้นก่อนจะร้อนนี่จุ่มปึ๊บ นี่นะครับเบคอนนะครับจิ้มนี่ อือหือ
เป็นไงฮะ
เฮ้ยเบคอนอร่อยมาก
จริงเหรอ
อืม คือชื่อร้านเนื้อนัวใช่ไหมแต่ถ้าสมมติคนแบบ คนแบบไม่กินเนื้ออย่างเงี้ยมากินเบคอนกินกุ้งอย่างเงี้ย
โอ้โหมีแผนมีแผน
ทีเดียวหมดพูดไปกินไปนี่ เออผมเดินสายเบคอนนี่ฟินเลยนะนี่ครับไปครับ อือหือ ลูก
ต่อไปนะเป็นทีเด็ดของร้านนี้นะฮะนี่ขั้นแรกเดี๋ยวผมจะสอนกินบุฟเฟ่นี่ขั้นแรกใส่เนยลงไปก่อน
เนยหยิบได้ไม่อั้นนะครับร้านนี้
ครับผม
แต่สำหรับคนไม่ชอบเนยน้ำมันเขามีให้นะครับ
ครับผมต่อไปนี่ฮะ
นี่ครับอะไรครับ
กุ้งฮะ
โอ้กุ้ง่
นี
เทแล้วเทเลย
เดี๋ยวผมจะกวาดกุ้งลงไปนะฮะ เอ
โอ้ย
ครับผมแล้วก็ผัดผัดผัดนิดนึงนะฮะ
คลุกให้เข้ากันนะครับ
กุ้งเริ่มสุกแล้วนะฮะต่อไปนี่ทีเด็ดฮะชีสอันนี้มีขายแยกนะฮะ
อ่า
นี่ใส่ลงไป
ร้อยเก้าเก้านะร้อยเก้าเก้าชีสเพิ่มแต่มีเนยกับกุ้งให้นะครับ
อ่า อ่านี
น่
ใส่ชีสลงไปแน่นๆหิมะตกนี่เราก็คนให้เข้ากันนะฮะเพิ่มอีกฮะเพิ่มอีก
ี่ อ่า
เปลืองทุกอย่างฮะให้มันอ้วนให้สุด
เริ่มเยิ้มแล้วนะครับนี่
คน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 หืม นี่ให้ดู ยืดมาก ยืดถึงไหน
เอาเฮ้ย
เลยหลังคาร้านแล้ว
นี่ให้ดูมุมกว้างครับยืดโชว์หน่อยฮะ
นี
การกินบุฟ่เฟ่ต์ถูกวิธีนะครับต้องกินอย่างนี้ครับ
ครับผม เอาชีสได้คุ้ม นี่หางกุ้งนะฮะ จับขึ้นมา จับน้องมา นี่ฮะ พันชีสที่น้องกุ้ง ไปตัวกุ้ง นี่ฮะ กุ้งชีสแน่นๆนะฮะ ขออนุญาตฮะ ชีสเขายืดมากจริง เราก็ยังไม่จบฮะ ต่อด้วยจิ้มซีฟู้ด กุ้งชีสไปครับ อือหือ ดูมาก
สุดไหม
ดูเด็ดมาก
ทั้งเนยทั้งชีสอะต่อต่อต่ออีกคำนึงเขาตาแกะเปลือกให้เราดันลืมแกะหางนะครับ
ครับผมนี่ลากชีสขึ้นมานะฮะ
โอ้
อ่า แล้วก็พันนะพัน เหมือน replay ด้วยอีกรอบ อ่านี่แกะหางออกปุ๊บพันพัน
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้โหนี่ พันฮะพันเด็ดมากร้านนี้ ประวัติเด็กอ้วนที่แท้จริงฮะกุ้งพันชีสซีฟู้ด อืม ไปครับ ดูต่อยาวๆฮะ
อีกหนึ่งที่เด็ดของร้านเขานะครับสบายเนื้อนะครับเออปกติร้านอื่นจะไม่ค่อยมีนะครับนี่สำหรับสายแบบ ครับผมแกว่งไว้ก่อนเลยนี่ ใส่ลงไปนะหมดถ้วยเลยนะนี่
อืม
คนๆนะครับ อันนี้ผมบอกให้เร็วเป็นส่วนที่อร่อยมากหรือสบายเนื้อได้แล้วนี่
น่ากินมาก
แต่ต้องจุ่มก่อนนะครับไม่จุ่มนี่มีปากพอง
มันเข้ากับซีฟู้ดเดียวด้วยครับ
ใช่ครับเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะครับนี่ ผูกโชว์ นี่ครับ คำโตๆนะครับ ไปครับ
คำใหญ่กว่าหน้า เป็นไงฮะ
กรึบมาก ผมมองให้หม้อเนี่ยถ้าไปกินตามร้านเนื้อตุ๋นอะไรนะ จานหนึ่งนี่หลายตังค์นะถ้ากินหม้อขนาดนี้ หืมเออดีเลย
อ่าอ่าอันนี้หมดจริง
หมดจริงหมดจริง
ขอขอด้วยขอด้วย
ขอด้วยนี่เดี๋ยวผมเหลือให้นี่นี่เหลือให้คำ
อ่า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 ขอบคุณครับ
ตอนถ่ายนี่อ้างถ่ายนะไม่ขอคือหมดต้องขอไว้นะครับ
อืม อืม
หืม
บาดอลลี่ก็มีนะครับปุดๆเลย
ปลาดอลลี่ต้มเนย
อ่าแทบจะเป็นต้มแล้ว
เฮ้
ระวังครับเดี๋ยวร้อนนะ
ไม่กินมันมันกินไม่ได้ครับเชื่อผมปลาดอลลี่มันต้องพักไว้
ครับให้ดูหน้าตาไว้ก่อนเฉยๆว่ามีครบทุกอย่างจริง
ครับผมในหม้อนะครับ
อืมยังเหลืออีกเพียบ
ในหม้อครับในกระทะครับ
มันมากทั้งเนื้อทั้งเบคอน
มาได้ดูความเดือดนี่เหลืออยู่แค่สามถาด
ครับผม
ทางนู้นครับ
ไก่ทอดนะผมต้องบอกเลยว่าไก่ทอดเป็นอีกหนึ่งทีเด็ดของร้านนี้เลยผมมาได้กินไก่ทอดเยอะกว่าเนื้ออีกเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงกรอบ อือหือ
ไง
อือหือ
กรอบอร่อย อร่อยขนาดไหนป้องโชว์กองกระดูกครับ
อืม อืม
ไปเลย กองกระดูกนะครับ
หมดหาดไปไม่รู้กี่รอบ
ทอดใหม่อ่ะทอดใหม่ทุกรอบอ่ะนี่
ครับผม
ตอนนี้
อ่าไปดูมาไปดู
ก่อนปิด ก่อนปิดคลิปผมให้ดูผลงาน นี่ฮะ หือ
อืม
เยอะมากจานอีกไม่รู้กี่ชานนะครับนี่
โอเคครับถ้าใครอยากมากินแบบนี้ก็เนื้อนัวบุฟเฟ่กระทะร้อนนะฮะตอนนี้มีสี่สาขาแล้วราคาแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะฮะมีทั้งเนื้อให้เลือกห้าแบบมีกระทะมีเตาฮะแจ่มมากๆคุ้มมากครับไปลุยต่อครับ
ยังไม่จบนะครับ
ก่อนไปนะฮะไอติมฮะ
ที่นี่มีหลายรสมาก
นี่มี อ่ามีทั้งชาไทยทั้งช็อกโกแลตนี่ชาไทยนี่ช็อกโกแลตไปครับ
อืม อร่อยมากฮะ